อยากเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของตัวเอง พยายามแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ สุดท้ายกลับมาเป็นแบบเดิม สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่เราจะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ไม่ใช่เพียงแค่เราตั้งเป้า แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงในระดับตัวตน เช่นคุณตั้งเป้าอะไรไว้ คุณต้องรู้ว่าฉันต้องเป็นคนแบบไหนนะ ฉันถึงจะทำเป้านี้ให้สำเร็จ แล้วคุณมาสร้างไอ้ตัวเนี้ยที่เรียกว่านิสัยนะคะ ให้มันเป็นตัวเป็นตนของเรา ทีนี้วันนี้ครูก็เลยเอามาสองเทคนิค คุณโจอี้มาช่วยร่วมแชร์หน่อยได้ไหม เพราะว่าคุณก็เป็นหนึ่งในการใช้สองวิธีนี้เหมือนกัน มาข้อแรก
เริ่มเลยครับอืม
คือการสร้างตัวกระตุ้นให้เป็น อะไรที่จะกระตุ้นทำให้เราจำได้ว่าเนี่ยเราต้องทำสิ่งนี้ หนึ่งในวิธีสร้างตัวกระตุ้นของครูก็คืออันนี้ค่ะ ตอนนั้นนะครูตั้งใจที่จะเจริญสติ อยากเป็นคนแบบฝึกมีสติรู้ตัวรู้ใจ
อืม
นะเพราะธรรมดาชีวิตเราจะใช้แบบไหลๆ
อืม
งงๆ อ่องๆ ของเราไปเลยแบบนี้ค่ะ
ครับ
ไม่มีสติใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะครูก็เลยเอาไอ้สิ่งเนี้ยติดไว้ตามที่ต่างๆ หน้ากระจกห้องน้ำ ในรถที่พวงมาลัยรถยนต์ กระเป๋าตังค์ โอ้โห ช่วงอันนี้ต้องมีสติมาก เห็นแล้วต้องหายใจลึกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เราก็จะแปะอันนี้ไว้
อื ม
เพื่อให้เห็นว่าทุกครั้งที่ฉันเห็นสิ่งเนี้ย ฉันจะหายใจลึก
อืม
แล้วตั้งสติ
โอเค คือเรียกสติกลับเข้ามาอยู่กับตัว
อ่า ใช่ อันนี้คือ
โอเค
อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆมากๆเลยนะคะ
ผมเคยไปไหว้พระ
อืม
แล้วก็พระอาจารย์ก็บอกว่าให้ยิ้มเยอะๆ พระอาจารย์ก็บอกลูกน้องที่ผมไปด้วยเนี่ยบอกว่าไปทำสติกเกอร์ยิ้มนะ
อืม
แปะไว้ที่หน้าห้องเจ้านาย ทุกครั้งที่เขาจะเดินเข้า
อืม
เขาจะต้องยิ้ม ทุกครั้งที่เขาเดินออกต้องยิ้ม
อ่า
นี่คือการสร้างตัวกระตุ้น
วิธีที่สองที่จะทำให้คุณสามารถสร้างนิสัยได้คือการปรับเปลี่ยนสถานที่
อืม
มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าคนที่เป็นนายทหารนะคะ เขาไปร่วมรบที่ต่างประเทศแล้วเหตุการณ์มันตึงเครียดมาก
ครับ
จนเริ่มมีการเสพยาและใช้ยาเสพติดมากขึ้น
ครับ
จนกระทั่งกลุ่มพวกนี้หมดรอบของเขาเขาต้องกลับมาที่อเมริกา
ครับ
พบว่าหายเองจ้ะ เรียกว่าเกินร้อยละแปดสิบเลยหายเอง เพราะว่าบรรยากาศมันไม่มีตัวกระตุ้นเหมือนเดิม
อืม อืม
เห็นไหมคะมันไม่ได้เป็นแบบเดิม
อืม
มันก็เปลี่ยนของมันอัตโนมัติ อย่างง้อเนี่ย เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ พอครูเริ่มตั้งเป้า
อืม
ตั้งเป้าแล้ว ฉันจะมีเป้าการออกกำลังกายแล้ว
ครับ
พอทันทีที่ครูได้มาอยู่บ้านใหม่
อืม
ครูเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ครูจัดห้องเป็นห้องออกกำลังกายชัดเจนขึ้นมาเลย
ครับ
อย่างเงี้ย พอเราจัดห้องออกกำลังกาย กลายเป็นว่ามันเป็นรูทีนเลย
อืม
เช้ามาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จ เข้าห้องพระ เราก็จะมีห้องพระที่เป็นสัดส่วน อ่า พอเข้าห้องพระเสร็จปุ๊บ เข้าห้องออกกำลังกาย
ครับ
เนี่ยของครูก็จะเป็นรูทีนของครูแบบนี้เลย
อืม
คุณโจอี้เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างไหมอืม
มันจะมีช่วงบางช่วงที่เราอาจจะแบบว่าอารมณ์ไม่นิ่ง หรือรู้สึกคิดอะไรก็ไม่ค่อยออก
ค่ะ
ผมก็จะ mark ไว้เลยว่า งั้นผมขอปรับ area ที่ผมอยู่ใหม่
อ่า
เช่น ปรับตำแหน่งโต๊ะ เปลี่ยนมุมไปนั่งประชุมบ้างเปลี่ยนมุมนั่งคิดงานบ้าง
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็ mark ไว้ว่านั่นคือจุดที่เราคิด จุดไหนที่เราไปแล้วเรารู้สึกว่าเราครีเอทิฟ
อ่า
เราก็จะใช้จุดนั้นน่ะเข้าไปเป็นเหมือนโหมดของการคิดงาน ในอดีตเนี่ย
อืม
เหมือนเรานั่งโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานผมจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์
<laughs> ทำทุกอย่าง
ประชุม คิดงาน กินข้าว ดูหนัง หาข้อมูล อ่านหนังสือ research คุยกับแฟน
อ่า
มันเป็นที่เดียวเลย
อ่า
ทีนี้มันเกิด mix ไง
ใช่
เออ
พอทันทีที่เราอ่ะทำให้สถานที่ทุกอย่างมันมั่วไปแบบนี้ค่ะ
อืม
มันสร้างนิสัยไม่ได้เลยมันยาก
ครับ
นะคะ เราจะทำระบุนิสัยอะไรก็แล้วแต่ให้เราระบุสถานที่ลงไป บางคนบอกโหครู บางทีมันก็ยากนะ ห้องหนูมันเล็กๆ ไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ ในห้องที่เราเล็กนั่นนะเราทำมุมเลย อย่างที่คุณโจอี้บอกอ่ะมุมเนี้ยคือมุมทำงานก็เป็นใช้ทำงานอย่างเดียว มุมนี้เป็นมุมออกกำลังกาย ก็ให้เป็นมุมออกกำลังกาย อย่าไปเละเทะกับมุมนั้นๆของตัวเองอ่ะคุณต้องดูว่าอะไรที่อยากสร้างทำให้มันเกิดให้เห็นให้ง่ายให้ชัด
อืม ครับ
นะคะ นี่ก็คือหนึ่งในหนึ่งในวิธีง่ายๆสำคัญที่สุดคือตั้งเป้าให้ได้เท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ
อืม หนึ่งในวิธีการเปลี่ยน
แต่คุณต้องตั้งเป้าตัวที่สำคัญที่สุดคือเป้าของการเปลี่ยนนิสัย
ครับ
อืม เพราะว่าอย่างสมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะมาเรียนการตั้งเป้าไว้ แต่ลึกๆคุณยังไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนแบบนั้นนะ
ครับ
มันเปลี่ยนไม่ได้ สาเหตุที่ครูทำคลาส The Habits Mastery นะคะคือ
ครับ
คลาสของการฝึกการสร้างนิสัย
อืม
เพราะครูเห็นความจำเป็นในการสร้างนิสัย เพราะทันทีที่ครูนิสัยเปลี่ยน
ครับ
ชีวิตครูเปลี่ยนหมดเลย แล้วนิสัยมันเป็นสิ่งที่สร้างได้และจำเป็นต้องสร้าง
อืม
และมันคือตัวบ่งบอกผลลัพธ์ในชีวิตของเรา
ครับ
อ่าฉะนั้นนะคะ ครูเลยอยากจะเชิญทุกคนถ้าเกิดใครมีโอกาสหรือใครเป็นนักเรียนเก่าของครู
อืม
ครูอยากให้ต้องมาเรียนจริงๆ
อืม นี่
ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา แปดนาฬิกานะคะ ทาง ไลน์ แอด แอท ครูเงาะ Official หรือทาง Facebook ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ แล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุค่ะ